ยังมีอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่หลายคนจับตามองท่าทีของท่านคนนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะคุณก้อง
ครับวันนี้ครับท่านนายกเขาเรียกว่าประชุมครม.นะวันนี้ก็มีเขาเรียกว่ามีเขาเรียกคณะมวยไทยมาพบท่านก่อนประชุมครม.
ค่ะ ก่อนประชุมครม.
ครับ ก็เลยหลังจากนั้นนะฮะก็มีสื่อมวลชนครับถามเกี่ยวกับท่านนายกนะท่านนายกก็เลยบอกว่ามีการตั้งการ์ดครับตั้งการ์ดสู้สื่อทำท่านี้ฮะผมไม่แน่ใจว่า
ค่ะ ทำไง อ๋อ
ท่านนายกปฏิเสธจะตอบคำถามสื่อหรือเป็นการตั้งการ์ดนะ
มันอาจจะเป็น2วาระแล้วเขาเอามารวมกันหรือเปล่าค่ะ
ครับก็คือสื่อบอกว่าเป็นการสะท้อนเอกลักษณ์ของมวยไทยเป็นท่าตั้งการ์ดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ว่าอีกนัยยะหนึ่งก็เพื่อบอกสื่อว่าไม่อยากตอบคำถามเรื่องเกี่ยวกับการดีลลับที่เลสเตอร์นะฮะ
เลสเตอร์ใช่ค่ะเรื่องนี้นะคะมาดูบรรยากาศค่ะเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะโดยก่อนการประชุมนะคะพลเอกธันวาคมค่ะพิทยจันทร์นะคะนายกสมาพันธ์สมาคมพันธมิตรมวยไทยโลกและก็นายกสมาคมกีฬามวยไทยเลิศฤทธิ์ค่ะได้มีการนำนะคะคณะเด็กและก็เยาวชนอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะคะมาฝึกฝนศิลปะวัฒนธรรมและก็ออกกำลังกายค่ะด้วยมวยไทยก็เข้าไปพบท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อต้องการให้มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็แสดงตัวอย่างด้วยเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมด้วยมวยไทยค่ะผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าได้มีการติดตามถามท่านนายกนะคะเรื่องสถานการณ์การเมืองบ้างหรือเปล่าผลฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ประเทศอังกฤษท่านได้ติดตามหรือไม่นะคะ
ครับ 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 ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทำให้พลเอกประยุทธ์นะคะไม่ตอบคำถามค่ะแล้วก็หันมาตั้งการ์ดด้วยอย่างที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ
ครับ <laughs> ทำเมื่อกี้นี้
แบบมวยไทยเนี่ย
ครับ
แบบมวยไทยเลิศฤทธิ์ด้วยนะใส่ผู้สื่อข่าวค่ะก็เป็นสัญลักษณ์ว่าไม่ตอบแล้วก็ทำถึง2ครั้งด้วยกันค่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในช่วงนั้นดีกว่าค่ะ
อืม ชมภาพอีกรอบ ครับ
ได้ดูความเคลื่อนไหวที่อังกฤษเมื่อวานไหมคะ เขามีความเคลื่อนไหวกันขอบสนาม ที่อังกฤษเมื่อวานคะ เขามีความเคลื่อนไหวกันขอบสนาม อ๋อมวยไทยเรื่องนี้
ครับขณะเดียวกันครับในช่วงเวลาดังกล่าวครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีครับได้เดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาลครับเรียกว่าด้วยมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะผู้สื่อข่าวถามว่าได้ดูฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้บ้างหรือไม่ครับพลเอกประวิตรเพียงแต่หันมายิ้มก่อนเข้าห้องรับรองสีเหลืองครับเพื่อพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ค่ะ อืม
ต่อมาฮะเวลา 11:40 น.ครับพลเอกประวิตรครับกล่าวภายหลังการประชุมครม.
ถึงผลการแข่งขันฟุตบอลระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดว่านะครับรู้สึกเสียใจและเสียดายแทนคนไทยทั้งประเทศครับที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ของคนไทยนะฮะไม่สามารถผ่านไปได้ครับเพราะแม้เราจะชนะแต่อีกทีมก็ชนะด้วยเช่นกันแต่ก็ทำให้ทีมเลสเตอร์เนี่ยตกชั้นครับแล้วก็เมื่อถามถึงกรณีที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
ค่ะ
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับมีภาพนะครับเดินทางไปรับชมฟุตบอลร่วมกับนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยและนายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพลเอกประวิตรกล่าวว่านะครับตนจะไปรู้ได้ยังไงตนไม่ทราบครับต้องไปถามท่านเองครับจริงๆคือพลเอกคนเรียกว่า
อ่าค่ะ ค่ะ
คุณจักรทิพย์เนี่ยนะฮะ
บิ๊กแป๊ะ
ก็บิ๊กแป๊ะเนี่ยก็มีครับว่ามีความเชื่อมโยงการเมืองทางฝั่งลุง่ตู่อยู่
ค่ะ ใช เชื่อว่าคุณผู้ชมรู้ดีอยู่หรอกว่าที่ผ่านมาก็คือบิ๊กแป๊ะก็อยู่กับบิ๊กป้อมเนี่ยแหละใช่แล้วก็การไปปรากฏร่างอยู่ตรงนั้นเนี่ยทำให้เกิดข้อสงสัยเอ๊ะยังไงยังไงแต่เรื่องนี้บิ๊กป้อมไม่พูดนะคะ
ครับ ครับ เชื่อมโยงอีกอะเชื่อมโยงอีกอะ ใช่ไหม ครับ
ผู้สื่อข่าวถามอีกว่าค่ะได้ให้กำลังใจในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างไรพลเอกประวิตรนะคะกล่าวว่าก็ต้องว่ากันไปตามกติกาแล้วก็ปฏิเสธจะตอบคำถามเรื่องของดีลลับระหว่างพรรคการเมืองก็ปัดเลยว่าเรื่องนี้ก็ไปถามพลเอกประยุทธ์กันเองเมื่อถูกถามว่าจะจับมือร่วมกับรวมไทยสร้างชาติเพื่อรวมคะแนนเสียงไปต่อรองกับการจัดตั้งรัฐบาลใหม่หรือไม่ค่ะทั้งนี้นะคะเขาก็บอกว่าถ้ารวมกัน2พรรคก็ได้คะแนนเยอะอยู่นะแต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ตอบคำถามนี้นะก็ยิ้มแล้วก็ไม่ตอบค่ะผู้สื่อข่าวก็ยังรายงานอีกว่าวันเดียวกันนี้นะคะในการประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีการแจ้งลาประชุม1คนก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ